หาหาโรงงานมาปิดงานก็เลี้ยงไปเรื่อยๆไข่งานปึ๊บงานปึ๊บไข่ไก่ไข่ออก
รีวิวส่งมอบ ลูกเจี๊ยบไก่ไข่เพศเมียครับหนึ่งร้อย
มาหาของมากับซื้อไข่ขายเลย
ตัว นะครับ
แม่นเฮาปูพื้นฐานไว้แล้วเด้เฮาขึ้นมาเฮาบ่ได้เสียมือเปล่า
สำหรับคนที่ต้องการเลี้ยงลูกเจี๊ยบนะครับ
มีของ
ก็สามารถสอบถามได้นะครับ เป็นลูกเจี๊ยบเพศเมียนะครับ
เห็นบ่
จากโรงฟักส่งตรงถึงลูกค้าเลยนะครับ
อ้ายยังสิส่งค่ะกับมาส่ง
ให้วัคซีนแรกเกิดมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ที่เหลือลูกค้าก็จัดการเองนะครับ ลูกเจี๊ยบก็ จะใช้เวลาเลี้ยงอยู่ประมาณ สี่ เดือนครึ่งถึง ห้า เดือนนะครับ ใช้อาหารก็ช่วงแรกเกิดใช้อาหารไก่เนื้อนะครับ แล้วก็โตขึ้นมาก็ สามารถเปลี่ยนสูตรอาหารได้เลยนะครับ เป็นระยะเริ่มไข่นะครับผม ก็สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า แปด สาม ศูนย์ แปด หก โทร ศูนย์ หกหนึ่งห้าห้าแปดสาม
สี่เดือนสามเดือนสี่เดือน
ศูนย์ แปด หก ครับผม ขอบคุณมากครับ
เฮ็ดงานนำฝรั่งแล้วสิมาเฮ็ดเป็นกิจการไก่แล้วบัดนี้